โอ้ยกูกลัว
กูไม่กลัวไงกูเลยทัก
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์กูน่ากลัว
โอ้ my god
ก็ไปอยู่ปะอยู่ในรูในวงปะ
มันลูกตาหรือเปล่า
อยู่ในวง
เอ้า
อ้าวจริง
เรียบร้อยโดน sacrifice แล้วพวกมึง
เอาหนีดิ
อ้าวอ้าวเฮ้ย
นำอยู่เนี่ย
นี่ครับ
โอ้ยเต้นรัวขึ้นแล้วโอ้โหเปิดประตูดู
เฮ้ยติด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 หินหินใหญ่
พ่อไม่ต้องห่วงพ่อคุณเราได้ perfect มากพ่อ
แบบดูตอนนี้ perfect มาก
ตาโดน
โอ้คามิส
โอ้ชิบหายละมันอิวคำซุมบราลาคิส
มึงมาโมริโอโต้เจอโมริโอโต้
ตอนนี้กูอยู่ตรงประตูเลยไปทุกคน
โอ้ที่หายกระสุน
รีแดก
เอาหนีดิ
อ้าวอ้าวเฮ้ย
คนเริ่มไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงดักหน้ากู
เอาไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดใหม่ไอ้สัส
What is that?
ผมสามารถ craft Undying Torch ได้จากการใช้2 stick กับอีก1 cloth เพื่อน
ไปหากันกาก้าพี่จะตามไกล
ออดออด
ไฟทำอะไรได้วะ
มาเตจดมาเต
เอามาจุดปะ
อย่ามานะเดี๋ยวเหี้ยขอเปิดประตู
ไอ้ผมเจอหลุมว่ะ
นะ
เอว
ผมได้อะไรมันรู้ผมได้ไม้มาปะ
Flame intact ทำไมวะแบบใช้ torch เหรอ
ไอ้โอ้พี่ชายโอ้ใจจะหาย
กูกลัวผีเหมือนกันนะตอนนี้กูไม่ชอบ
อะไรกาก้าพี่อยู่กาก้า
กูไม่ชอบเขาวงกตอ่ะ
ถึงในโรงงานกูไม่ใช่ถึงในห้องกูสภาพกูเป็นงี้ก็ตาม
กูไม่ชอบสถานที่เลยวะ
มันมี flame intact
เฮ้ยนั่น
What is that?
คัลเลอร์คัลเลอร์
นี่ไง
คัลเลอร์
ได้ผ้ามาหนึ่งอัน
ไหนหรือเปล่า
ผมได้ผ้ามาหนึ่งอันแล้วผมขาดอีก2 stick ก็พอแล้วเนี่ย
ผมก็ได้ผ้ามาหนึ่งอันแล้วได้เท่ากันเลย
ผมได้กิ่งไม้
ไม่ได้เก็บแล้วมันได้ทั้งตี้แล้ววะอ้าวอ๋อไม่ทั้งตี้โอเคได้กิ่งไม้หนึ่ง
ของเก็บแยกเหรอ
กากา
ได้ภาพมาหนึ่งอ่ะ
ว้าว
โอ้ยผีผีผีพี่แอบนอนนอนนอนแอบนอน
แอบรอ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 จัดการนี่จัดการคัลเลอร์
จะปิ้มปั๊มปั๊มปิ้มปั๊มปั๊มปิ้มปั๊ม
กูเอง
จูเดอร์
เบเรชั่นโกเคียวมาไหมเนี่ย
เฮ้ยลืมเคียวไว้บ้าน
โอ้ยพี่ชาย
คือนักวิจัยกู มา5 ปีจบจากจุฬา
โดนแดก
เจดีย์อันดับหนึ่ง
ลืม
กูเรียนจุฬา
ปีเปงปอกปอก what the fuck
กูหายด้วยเด็กจุฬากูโดนแดก
นักวิจัยครับใช้สมองดิ หาทางให้ผมหน่อยครับ
ผมเซียนมากถ้าไม่มีผีผมบอกไว้ก่อน
จะมีดิ
ให้ผมลองคว้าง
นะครับ
ให้ผมลองคว้างใส่ผีเอ้ยคว้างใส่ผีจะเป็นไงวะ
ลองดูดิได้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 ไปดิลองดิ
คว้างใส่ไม่โดน
อ๋อนี่ไงเออคว้างได้
คว้างเออใช่คว้างใส่
ผมว่าใช่ผมว่าใช่แล้ว
วางใส่
ผมว่าใช่
อันนึง
คือฆ่าผีหรือเอาตัวรอดจากผีวะ
อ๋อมันเอาไว้หยุดผี
ว่า
มันจะโดน
โอเค
อ๋อนี่ไงประตูประตูประตู
สรุปก็คือเราวิ่งเคลียร์เขาวงกตจริงๆนั่นแหละ
ไอ้ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว เฮ้ย
อ้าว
ว้าว
เอาจิงกันเบนจิงกันเบน
กันเบน
สโนควีนสโนควีน
สโนควีน
จิกกะละเบลจิกกะละโอละ
กลัวรูอ่ะช่วยกูด้วย
จริงเหรอเพื่อน
ไปต่อได้ไหม
แต่ผมชอบเอาม้าแย่
เฮ้ยท่านรู้ไหมผมก็ชอบ
ไม่ไปทางเดิมเหรอ
ไปไหนวะเพื่อน
ทางเดิมนี่หว่าเอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มานี่มานี่มานี่กลับมากลับมากลับมาสโนควีนกลับมาสโนควีน
ทำไม
เอาว่ะ เทสหารูสงสัยเทสชอบ
ใช่ชอบ
ก็เป็น
กูก็เจอเลยสัตว์โอ้ย
ก็เจอ
ชอบ
เฮ้ยนี่จุด save
อ้าว
โดนแล้วมันน้อย
โอ้ยปวดท้อง
คุณจิตเยอะแล้วเฮ้ยนี่มัน ดาบพิฆาตมาไหมเนี่ย
นี่ดาวมาเนี่ย เฮ้ย
นี่ไงยี่บอกแล้วพี่สัน
บูรีเวิร์บ
เดวิล
ถึงเวลาของมึงแล้วฟิกเซอร์
ว้า
มาแล้วถึงเวลาของกูแล้วเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมันมาแรงอยู่นู่นอันดออยู่นู่นอันดออยู่นู่นกูวิ่งไล่เองกูเองกูเองอย่า
เออตกใจหมดเลย
เฮ้ย
แอมนอแอมนอแอมนอ
รีโซวะ
น่าเกลียดผมเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไงแอมนอเอ้ยกูฆ่าไปตัวนึงแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยใจเย็นดิบูรีเวิร์บอะ
อะไรเนี่ยตัวเหี้ยเนี่ยโดนโดน
ถ้าเกิดอยากหนีให้ ring all the bells then you get the of your and wait of any creature อ๋อโอเค โอเคให้เราสั่นกระดิ่งครบทุกอันนะ
แมลงไปตัวนึงแล้วทุกคน
เมื่อกี้กูกระตุกเลย
นั่นน่ะรถกระดิ่ง
แล้วก็เอาดาบไปตบแมลงที่เรามา
กูสเปซไปตัวนึงละสเปซตัวที่สองตัวที่สอง
อ๋อใส่โค้ด เออ๋อไม่
อ๋อโคตรง่ายเลย
แค่ puzzle
เรียบร้อยสองตัวแล้วสองตัวแล้ว
ฮะ
ตึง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 โอเค easy ไปต่อ ตัวเฮียอะไรสัตว์โอ้ยเฮ้ยกูจะเทนักเข้าสัตว์เห็นไต
เจอกู อ้า
เฮ้ยแล้วเข้าไม่กูช่วยเอง
ตีไม่ได้เหรอ
ไม่น้องชาย
รอละ
ผมหน่าเฮียไปละ
เฮ้ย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 โรแลนด์มาช่วยแล้วโรแลนด์
เฮ้ยโรแลนด์
เออ
เก่งเหรอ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  เก่งเหรอ
เก่งวะ
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งมากว่า
ชาโดอ่ะ
ชาโด ชาโด
ครับเราลิงกับเบลครบแล้วเนี่ยตัวนี้เฮียอะไรวะสมบัติเหรอพ่อไอ้ตี
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
สมบัติ
เก่งเหรอ
ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ลิงเลย
เออดีได้เจอ ไม่จังหัวเรา
หัวคุณ
นี่พวกมึงดูค่าเห็นไตกันอยู่ด้วยเยอะ
ใช่
ไม่ใช่มองไม่เห็นอะเกิดอะไรขึ้นวะ
กูโดนฮาราจูกุสองรอบแล้ว
พี่คุ้มกันเองก้า
เออแล้วกูเล่นเต็มจอกูกินได้
มา
ปังปัง
ทันตะเข้าเหรอ
ปัง
เฮ้ย
จัง
อันนี้ลิงยังวะ
จัง
ไอ้กูค้างอยากเลย
เหลือนี้ผมมันพี่ลิงกันไปกี่อันแล้วอะ
ไม่รู้ไปเลยครับปัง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 ไปพี่พลอยพี่พลอยพี่พลอยไม่ใช่พี่พลอยดิใครวะเอเย่นเอเย่น
ไปเอเย่น
ผมต้องตั้งชื่อพี่เนี่ยผมลืมพี่เป็นเอเย่นในบริษัทผม
กูค้างอะ
ไอแบงค์
ยำยำมาก
แบงค์
เฮ้ย
ยำยำบองดอง
ที่ไหนวะเนี่ย
เออมันต้องสองพยางค์แล้วก็
ลิงไปสามอันแล้วนะมีกี่อันวะ
ซ้ำๆ เฮ้ยอันนี้ก็มีเยอะตรงนี้เยอะ
ลิงไปสามอันแล้วมีกี่อันวะ
พี่
กูชื่อหมูสับไปได้เหรอวะแล้วมาตีหน่อย
เดี๋ยวเข้าที่คือเข้าไปฟันได้เลยใช่ไหม
ตีแล้วนะ
ระวังมันจับมึงเล่นแซบไว้ก่อนถ้ามันเปิดมันต้องแบบ
มันไม่โชว์ให้เราเห็นด้วย
นั่นดิ
แล้ว
อ่ะดิ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วมาดิมาดิ
เฮ้ยดาบหายเหี้ยดาบหาย
เอาไป
ชิบหายหมดเวลาของบูรีเวิร์บแล้ว
ยิวอะไรวะ
กดหนึ่ง
มันต้องกดเลขด้วยเหี้ย
ไปไงวะจากกู
ไอ้เหี้ยแต่กูโชว์อภินิหาร
ยิว
กูนิ่งๆแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวกูตายดูเหี้ยกดเลขไม่ทันอันนี้พัดทักแชทกูมาว่าทำไมถึงไม่เห็นว่าพวกเราคุยกันอยู่ในดิสวะจะตัวจีนทำตัวนี้มานี่สนุกแน่เลยวะเหี้ย
จริงกูก็ว่างั้นกูรอกดแล้ว
เลข
กูโอสูอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เฮ้ยนี่ไงประตูผมเจอประตูแล้ว
โอเค
เสร็จกูสามไม่ทันสอง
สอง
สาม
แต่ที่ผ่านแล้ว
ไอ้กดผิด
เฮ้ยกูรอดปะวะ
ไอ้ที่กูกดถูกหมดเลย
โอเคกูรอดโอเคไม่เป็นไรทุกคนกูอยู่ตรงประตูละ
ก็นึกว่ากูตายกันเดียว
เฮ้ยไม่แฟร์ว่ะกดถูกหมดเลยทำไมไม่ได้วะ
อ่ะแล้วไอ้เหี้ยเราโค้ดมันคือเหี้ยแล้ววะอ้าวชิบหายแล้วโอ้โห
หาย
อะไรวะไอ้เหี้ยไม่เข้าใจ
เฮ้ย สามเหลี่ยมวงกลมปะ
1 2
สี่เหลี่ยมวงกลมปะ
2 3
ที่เราอ๋อเออว่ะ3 4เออว่ะ1 2 3 4 5วะเนี่ย
1 2 2 3 3
1 2 3 4 5 6เอ้ยมันยังไงวะยังกูไม่เข้าใจวะ
ก็กล้าลอง1 2 2 3 3นี่
พี่รู้ได้ไงวะ
มันให้พี่กดไงพี่กดไปถึง4ตัวแล้ว
หนึ่งของพี่คืออะไร
หนึ่งธรรมดา
อ๋อหมายถึงไอ้นี่ป่ะพี่
สามเหลี่ยมวงกลม
อันนั้นพี่กดไอ้นี่ไม่มันเป็นสามเหลี่ยม
เราไม่รู้ดิ
พี่ได้ลองหรือยังพี่ได้ลองหรือยัง
ยัง
อ่ะนั่นแหละพี่ไม่รู้ไง
เอาแล้ว
เย้
ก็พี่ไม่รู้ไงว่าผมเจออะไรตอนเนี้ยดูตรงไหน
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นเจาะหนึ่ง
เอาไอ้ยกดได้สีแดงว่าแต่ฟัก
หนึ่ง เอ้ยสามแม่งตายกดผิดสอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง
มันจะต้องนิ่งจริงว่ะ
สาม หนึ่ง
อ๋อโอเคยอมจำนวนอ๋อกู get ละ get ยอมจำนวน
อ๋อต้องย่อใช่ใช่เมื่อกี้มันเดินผ่านหน้าผมไปแล้วเว้ย
กดผิดใช่ไหม
หนึ่ง
ใช่แล้วเรา
ตาย
ย่อหรือเปล่า
ย่อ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 รอดย่อรอดย่อ
เอ้ยย่อรอดจริงว่ะ
ย่อรอดย่อรอด
รอดพ่อมึงกับกูย่อเมื่อกี้กูยังไม่รอด
เฮ้ยแต่มันมีชินเด้ขึ้นหน้ากูเลยนะเว้ย
ตอนนี้กูอยู่ตรงประตูเลยเว้ยทุกคน
โอ้ชิบหายกดผิด
ตายแน่นะ
ชิบหายกดผิดสองรอบ โอเคกดถูกแล้ว
ไม่เป็นไรเมื่อกี้กูกดผิดไป4 รอบเพื่อน แต่กูยังรอดอยู่
โอ้ยกดผิด
โอเคกูชินเนะแล้ววะตอนนี้ทำไงดีวะ
กูไม่รู้เพื่อน
ชินเน่ก็คือตายแล้ว ถ้ามีชินเน่กลางหน้าจอตาย
โอเนกาอีคามิสมากูไปดีกว่า อ้าวมันจ้องมึงแทนไหมตอนนี้รอให้หน่อยดิโอเคไม่ต้องอะไรเยอะ ว้าวถ้าผีมันเฉลยแล้วได้มันเฉลยแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
ไม่อะไรอ่ะ สัญลักษณ์เลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่ตรงหน้าประตูมันมี สม
เนี่ยมันเป็นโค้ดป่ะวะหรือโค้ดไม่อยู่ตรงนี้วะ
กู get ละกู get ละกูว่ากู get ละ แป๊บหนึ่งมึงเห็นสัญลักษณ์ตรงไอ้นี่ใช่ไหมประตูใช่ไหม
ใช่ไหมเออใช่ไหมกูกำลังถามเนี่ย
นี่ไงได้
เดี๋ยวกูจ้องมา5 นาทีเลย
มันต้องให้มันอะไรให้มันฟิตเหรอหรือว่าอะไร
ให้มันฟิตให้มันฟิต
ยังไม่ได้เลยมันคืออะไรวะ
อ๋อกู get ละ
แต่ว่ามันต้องทำหลายรอบ
จากข้างนอกข้างในไปข้างนอกใช่ไหม หรือยังไงไม่ get
ไม่
กูจ้องมา5 นาทีกูไม่ get เลย
มาแล้วตอนนี้ หาที่หลบก่อนไหม
อันแรกต้องเป็นรูปดาวใช่ไหม ดาวแต่ต้องเป็นอะไรวะต้องเป็นไอ้กึบกึบ
วงกลม
แล้วก็ต้องเป็น
จากที่อะไร
ฟังอีดิท
นี่ปะใช่ใช่
ได้แล้วได้แล้ว
ข้างในเข้าไปข้างนอกเว้ย
ไปประตู
ว่าจากข้างในเข้าไปข้างนอก แกได้แล้วเพื่อน
จัดเลยสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมไม้กางเขน จำได้เนาะ
เฮ้ยเชี่ยโอเคได้อยู่
ดาวอยากหกเหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้างหมู
ไปแล้วประตูสู่สวงสวรรค์ เกเบียล่า
ไอ้เราแต่ไอ้เนี่ย
โอ้ไลท์
อ้าวสวัสดี
ไอ้แมวกูทะเลาะด้านนอกไม่รู้นึง
แมว
ตึงตึงอีมา
ตึงตึงตึง
เฮ้ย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 ไม่เอาเลย
เออ
ตาฮันโดจิสึ
ตาฮันโดจิ
โอ้
โอ้ชิบหายละ มันอิวกุมบลาลาจิจี้ลา
วิ่งแล้ว
วิ่ง
โอ้โห
ตาแฮนด์
ตายกูตาย
วิ่งเองไหม
กูบอกอยู่
เอากูตายกูเพิ่งเกิดกูตายอะไรเนี่ย
ไปเอเย่นเอเย่นสู้เอเย่น
กูเหนื่อยมากนะเพื่อนพระเจ้าให้กูเดี๋ยวนี้
อ้าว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 
ไม่เห็นก็ไม่เห็นอ่ะ
หัวพี่ว่าอะไรก่อน
กูเดินไม่ได้ไอ้สัสนั่งล็อกขากู เออเหี้ยปี
ไอ้พูดไม่ได้พูดไม่ได้
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเอาเฮ้ยติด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 หินติดหินหินใหญ่
สู้ๆนะพี่เหนื่อยแล้วอ่ะ
ครับผมสู้เสมอ
เดี๋ยวผมลอง
เฮ้ยเรามาทางไหนวะเฮ้ยทางไหนวะเนี่ยเหี้ย
ไม่รู้
แม่บ้า
ทางมาที่ไหนวะมาที่ไหนเนี่ย
กูไม่รู้เหมือนกันกูไม่รู้เกมสร้างไม่เห็น
พัฒนามาปีหนึ่งมีช่องโหว่ไอ้เหี้ย
กูไม่รู้กูมาได้ไงไม่รู้
ไอ้ช่องโหว่เกมเกินไปว่ะ
ไม่มีเหี้ยเลยเลย
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอา
อ้าว
What the fuck
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย